นี่เป็นเงินโบนัสของปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ทุกคนต้องตั้งใจทำให้ดีกว่าปีที่แล้วนะ
ครับเจ้านาย
เจ้านายคะ เจ้านายอย่าลืมเตรียมโบนัสซองโตๆไว้ให้หนูด้วยนะคะ หนูก็จะปิดบิลกับคุณบอสได้แล้วค่ะ ไม่เสียแรงเลยนะคะ ที่หนูดูแลคุณบอสมา คุณบอสบอกว่าจะซื้อรถกับเต็นท์เรา10 คันเลยค่ะ
อย่าเพิ่งดีใจเลยใบเตย คุณบอสน่ะเขาชอบล้อเล่น เขาชอบหลอกให้พนักงานใหม่เนี่ยดีใจไปงั้นแหละ
หนูพูดจริงนะคะ เจ้านายไม่ยินดีกับหนูเหรอคะ
ทุกคนแยกย้ายไปทำงานกันได้แล้วนะ
ค่ะ
ใบเตย ตอนนี้ ใบเตยทำตำแหน่งอะไรอยู่หรอ
พนักงานฝ่ายขายค่ะ
แล้วทุกคนที่อยู่เมื่อกี้เนี่ย เขาก็เป็นพนักงานฝ่ายขายเหมือนกัน ต่างคนต่างก็เป็นคู่แข่งกัน นี่ใบเตยยังไม่ได้ปิดบิลเลย ใบเตยก็มาประกาศโอ้อวดให้คนอื่นได้ยินแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ ยิ่งใบเตยเป็นพนักงานใหม่ด้วย เกิดวันหนึ่งเขาอิจฉาขึ้นมาจะทำยังไง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ข้อมูลลูกค้าของเราเนี่ย ควรจะเก็บเป็นความลับนะ
ใบเตย เธออย่าถือสาคำพูดของเจ้านายเขาเลยนะ เจ้านายเขาเป็นห่วงเธอน่ะ
ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
นี่ แล้วเรื่องบิลที่คุยกับคุณบอสไว้เป็นยังไงบ้างล่ะ แล้วนี่ดีลงานถึงขั้นไหนแล้วหรอ ได้ข่าวว่าเขาจะซื้อรถกับเธอตั้ง10 คันอ่ะ ไหนลองเล่าให้ฉันฟังหน่อย
ก็เป็นรถเก๋ง7 คันแก แล้วก็กระบะอีก3 คัน แล้วคุณบอสย้ำด้วยนะ ว่าของตัวท็อปเท่านั้น งั้นเดี๋ยวฉันไปทำเอกสารก่อนนะ ไปกันนะ
สวัสดีครับคุณบอส
สวัสดีครับ คุณคือ
เออผมเป็นเพื่อนกับใบเตยครับ
อ๋อ เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณครับ ที่คุณบอสคุยไว้ว่าจะซื้อรถกับทางโชว์รูมของเรา พอดีว่าใบเตยเขาติดธุระนะครับ ผมก็เลยต้องมาคุยแทน วันนี้ผมเอาเอกสารสัญญาการซื้อขายรถมาให้คุณบอสเซ็นด้วยนะครับ
ได้ครับ
นี่ครับ คุณบอสดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เล แกแย่งลูกค้าฉันไปใช่ไหม
นี่เธอพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แล้วทำไมสัญญาซื้อขายมันถึงเป็นชื่อแก แกบอกฉันมาสิ
ก็ลูกค้าเขาอยากทำสัญญาซื้อขายกับฉันเอง เธอจะให้ฉันปฏิเสธลูกค้าได้ยังไง พอพอ ฉันไม่คุยกับเธอละ
เล เจ้านายคะ เจ้านายจำลูกค้าคนที่ชื่อบอสได้ไหมคะ ตอนนี้เลแย่งลูกค้ารายนั้นของหนูไปแล้วค่ะ แล้วก็ยังทำสัญญาซื้อขายตัดหน้าหนูไปอีกค่ะ
ถ้าวันนั้นเธอไม่เป่าประกาศเสียงดังสักขนาดนั้นน่ะ เธอคงไม่ต้องเสียลูกค้ารายนี้ไปหรอกนะ อ่ะ สัญญาซื้อขายผมใส่ชื่อใบเตยลงไปแล้วด้วยนะ ยังไงแล้วเนี่ย ค่าคอมลูกค้าเคสเนี่ย ก็ต้องแบ่งเลวครึ่งหนึ่งนะ ถือซะว่าเป็นบทเรียน
ขอบคุณนะคะเจ้านาย
ใบเตย เรื่องบางเรื่องอะนะ ถ้าเราไม่ได้เจอกับตัวเองต่อให้ใครเตือนยังไงเนี่ยเราก็ไม่เชื่อหรอก ต่อไป จะทำอะไร ถ้ายังไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยก็ไม่ต้องพูดออกไป ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน เรื่องน่ายินดีบางเรื่องบางทีถ้าพูดออกไปแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องไม่ดีก็เป็นได้ อายุเราอะยังน้อยอนาคตยังไกล จำไว้นะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จอะ จงพูดแต่พอดี ฟังให้เยอะๆคนทุกคนพูดได้ แต่จะมีสักกี่คนที่พูดเป็น
คุณป้าคะหนูขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอแม่หนู
คือว่าหนูปิดเทอมแล้วอะค่ะ ก็เลยจะนั่งรถกลับบ้าน ลุงคนขับรถบอกว่า จะคิดราคาถูกๆให้หนู แต่พอนั่งไปได้สักพัก คุณลุงเขาก็ปล่อยหนูทิ้งไว้แถวนี้ หนูกลัวไปหมด จนลืมมือถือกับกระเป๋าตังค์ไว้บนรถอะค่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง พอดีป้าไปซื้อผักมาแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะจ๊ะ แต่เงินติดตัวป้าก็เหลือไม่มากเท่าไหร่อ่ะ
นี่ ป้าเปิ้ลป้าจะใจดีเกินไปแล้วนะ ป้ารู้อะไรไหม ว่ายายเด็กเนี่ยมายืนขอเงินคนอื่นตั้งแต่เช้าแล้วแต่ไม่มีใครให้เลยป้ารู้ไหม เดี๋ยวเนี้ยมิจฉาชีพมันเยอะ คนเราอะรู้หน้าไม่รู้ใจหรอก
เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ เด็กคนนี้นะจะมาหลอกอะไรฉัน ก็จะมาหลอกอะไรฉันก็ไม่ได้หรอก แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้มืดค่ำละ แล้วแม่หนูคนนี้เขาอยู่ข้างนอกคนเดียวอ่ะมาอันตรายเลยรู้ไหม เอาไปลูก
คุณป้าคะ หนูขอแค่100เดียวก็พอแล้วค่ะ
เอาไปเถอะ ที่เหลือหนูก็เก็บเอาไว้ซื้อข้าวเวลาหนูหิวนะลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูขอยืมมือถือคุณป้าด้วยได้ไหมคะ หนูจะโทรบอกที่บ้าน หนูกลัวแม่เป็นห่วงอะค่ะ
ได้จ้ะ นี่จ้ะ รีบโทรเลยนะลูก
ฮัลโหลค่ะแม่ พอดีว่ามือถือหนูแบตหมดอะค่ะ หนูก็เลยยืมมือถือคนอื่นโทรมาหาแม่ เดี๋ยวหนูก็กลับแล้วค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
งั้นหนูไปก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ค่ะ
เฮ้อ ไม่เอาผักให้ไปด้วยเลยล่ะ พี่ฟู
ไปไหนมาแม็ก
อ๋อไปตลาดมาครับ พี่ฟู ผมมีเรื่องเกี่ยวกับแม่ยายพี่จะมาบอก
แม็ก แม่พี่เป็นไร
ก็แม่พี่ละสิ เมื่อกี้มีเด็กผีที่ไหนไม่รู้มาขอตังค์คนทั้งตลาดเขาไม่ให้สักคนเลยนะแต่แม่พี่กลับให้ตั้ง400นะ แถมให้เขายืมมือถืออีก
ล้อเล่นน่ะคนไม่รู้จักกันจะให้เงินเยอะขนาดนั้นได้ไง
นี่ พวกพี่ลองคิดดูดีๆนะ ทุกวันเนี้ยพวกพี่ทำงานงกงกงกกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะพี่ แต่แม่ยายพี่อะกลับใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายผมว่ามันไม่ถูกต้องนะ ช่างเถอะแล้วแต่พวกพี่จะคิดแล้วกันไปละ
แม่กลับมาพอดีเลย
แม่ ไปซื้อผักแค่เนี้ยทำไมไปนานจัง แล้วเงินที่เหลือเนี่ยเอาคืนหนูมาเดี๋ยวนี้ หนูจะเอาไปซื้อลิปสติก
อ๋อ เมื่อกี้ระหว่างทางอะลูกแม่เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะเขาเข้ามาขอยืมเงินเพื่อที่จะไปจ่ายค่ารถกลับบ้านน่ะ แม่ก็เลยเอาเงินที่เหลือทั้งหมดอะให้เขาไปหมดแล้วอะจ้ะ
ได้ไงอะคะนี่แม่ให้เขาไปจริงดิ
แม่ก็ไม่ได้ให้เขาไปเยอะเลยหรอกนะซีก็แค่300-400เองอะลูก
แม่คะ เงิน300-400เนี่ย มันไม่ใช่เงินหรือไงคะ ปกติอะแม่เป็นคนประหยัดจะตาย แล้วทำไมถึงเอาเงินทั้งหมดเนี่ยให้คนแปลกหน้าได้อะ
ซี แม่เอาเงินไปช่วยเหลือคนอ่ะมันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอ มันก็ดีกว่าแม่เอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อหวยไปซื้อลิปสติกไหมล่ะ
คุณคะ ฉันเอาเงินไปซื้อลิปสติก ฉันได้ใช้ไหมคะ แต่อย่างแม่เนี่ยเรียกว่าสิ้นเปลืองค่ะ
แม่ก็แค่เห็นว่าเขาเป็นเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งอะลูก แล้วเขาอยู่ข้างนอกคนเดียวเนี่ยนะ มันก็อันตราย แม่ก็เลย ให้เงินเขาเพื่อที่จะให้เขาอะรีบๆกลับบ้านเร็วๆอะจ้ะลูก
ก็มีแต่แม่คนเดียวนี่แหละ ที่ไปเสือกช่วยคนอื่นเนี่ย แม่หนูถามจริงเหอะ คนในตลาดเนี่ยเขาช่วยบ้างไหม
แม่ก็ไม่ได้หวังจะได้คืนหรอกนะลูก แต่ถ้าเรื่องนี้มันเป็นความจริงอะ เงินที่เราให้ไปอะ มันก็คุ้มแล้วนะสิ
คนแก่หัวแข็ง ขืนแม่ยังเป็นแบบเนี้ย สักวันเนี่ยก็จะโดนหลอกแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ
ซี คุณพูดแบบนี้กับแม่ได้ยังไงอ่ะ
คุณฐานะทางบ้านของเราเนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ คราวหลังเนี่ยแม่ก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอีก
แม่อะ เขาไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของใครเลย แม่กำลังเป็นห่วงพวกเราต่างหากล่ะ
เป็นห่วงพวกเราเหรอ
ใช่ เผินๆเนี่ยแม่กำลังช่วยเหลือเด็กสาวคนหนึ่ง แต่ความจริงแล้วอ่ะ แม่กำลังช่วยเหลือครอบครัวที่มีลูก แม่เห็นเด็กสาวคนนั้นแล้ว แม่คิดถึงคุณคิดถึงลูกของเรา แม่แค่คิดว่า ถ้าคนที่ทำเงินกับโทรศัพท์ตกหายเนี่ยเป็นคุณเป็นลูกของเราแล้วจะทำยังไง ถ้าคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพวกเราแม่ก็แค่หวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ที่มาช่วยเหลือโดยไม่หวังผลประโยชน์ แล้วถ้าสิ่งที่เด็กผู้หญิงคนนั้นพูดมันเป็นความจริง แม่ก็แค่ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก ทำบุญทำความดีแล้วคุณจะว่าแม่ได้ยังไงล่ะ
ใช่แล้วจ้ะ โลกใบนี้อะ ยังไงอะก็มีคนดีเยอะกว่าคนเลว คนที่เขาขอความช่วยเหลือเราอะถ้าเราช่วยเหลือเขาได้เราก็ควรจะช่วยเขา พอถึงเวลาที่เราต้องการขอความช่วยเหลือ ก็จะมีคนเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา แม่ก็แค่อยากจะช่วยให้เด็กสาวคนนั้นน่ะเขากลับบ้านโดยปลอดภัย แค่เนี้ยแม่ก็พอใจแล้วแหละ แต่ถึงว่าแม่จะโดนหลอกอะ แม่ก็ต้องยอมรับมันนะลูก ฮัลโหลจ้า
คุณป้าคะ หนูถึงบ้านแล้วนะคะ เงินหนูโอนคืนให้แล้ว ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ
ดีแล้วจ้ะหนูถึงบ้านปลอดภัยอ่ะ ป้าก็ดีใจแล้วจ้ะ
แม่ เขาโอนคืนจริงเหรอ
ใช่จ้ะเขาโอนคืนแม่แล้ว
แม่พูดถูกครับ บนโลกนี้ คนดีน่ะเยอะกว่าคนเลว แม่ ขับเร็วหน่อยนะเดี๋ยวจะไปไม่ทัน
ครับเจ้านาย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีคนขับรถชนรถเราครับเจ้านาย เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน
มึงขับรถยังไงวะเนี่ย ถนนก็ออกจากกว้างยังขับมาชนอีก ตาบอดหรือไง เอา
เฮ้ย
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม รถเป็นอะไรมากไหม
เป็นรอยนิดหน่อยครับ
ไปพี่ไปกันเถอะ
ครับ
ลาก่อนค่ะ เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ย มันยังกล้าตามมาอยู่ครับเจ้านาย
ใช่ครับเจ้านาย สงสัยอยากเจอดี
นี่พวกแกยังกล้ากลับมาอีกเหรอ
หนูขอโทษนะคะ คือว่าพี่ชายหนูเขาเป็นใบ้ ไม่สามารถสื่อสารได้ หนูก็เลยมาขอโทษแทนค่ะ เมื่อกี้ พี่ชายหนูเขาขับรถเฉี่ยวชนรถพวกคุณใช่ไหมคะ หนูต้องขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่รู้ว่า ค่าซ่อมรถราคาเท่าไหร่ หนูเองก็ไม่มีเงิน นี่เป็นเงินเก็บทั้งหมดของพี่ชายหนูค่ะ ไม่ทราบว่าพอไหมคะ
นี่น้อง ดูยี่ห้อรถพวกพี่ก่อน เงินแค่นี้จะไปพออะไร
เมื่อกี้นี้เห็นวิ่งไวดีนี่ คงไม่ได้บาดเจ็บอะไรสินะ เงินแค่เนี้ย นี่คุณคิดว่า คุณมีเท่าไหร่ ก็ชดใช้แค่นั้นก็พอเหรอ
เจ้านายครับ ผมว่าคนพวกเนี้ยไม่มีปัญญาชดใช้หรอก เอาอย่างนี้ไหมครับ คิดซะว่าวันนี้เป็นวันเฟยของพวกเราก็แล้วกัน
จะปล่อยไปอย่างนี้ได้ไงล่ะ ชนรถพังสักขนาดนั้น เงินที่คุณชดใช้ผมมาเนี่ย ผมจะรับเอาไว้ ส่วนเงินนี้เป็นเงินที่ผมชดใช้ให้พวกคุณ
แต่ว่า เงินนี้มันมากเกินไป พวกเราสองคนคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ผมก็ทำแบบที่คุณทำไง ผมอยากจ่ายเท่าไหร่ ผมก็จ่ายเท่านั้น รีบรับไปสิ
ขอบคุณนะคะ
เจ้านายครับ เขาชนรถเราพังขนาดนั้นทำไมต้องให้เงินเขาอีกครับ
โน่ เงินส่วนนั้นน่ะสำหรับเราแล้วมันแค่เล็กน้อย แต่สำหรับเขาอ่ะ มันเป็นเงินที่ประทังชีวิตได้ทั้งปีเลยนะ รีบๆไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน
นี่คุณ เดี๋ยวกวาดเสร็จแล้วอย่าลืมลงไปทำงานพาร์ทไทม์ข้างล่างด้วยล่ะ กว่าผมจะหางานนี้มาให้คุณได้ มันยากมากเลยนะ จะได้เอาเงินมาแบ่งเบาค่าใช้จ่าย
เออคุณ
วันนี้ไปหาอะไรกินกันไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวไปนวดต่อเลยนวดอยากผ่อนคลายอ่ะ
พี่ไม่ไปอ่ะเมียพี่ไม่สบาย เดี๋ยวพี่ต้องส่งเมียไปโรงพยาบาลอีก แกไปคนเดียวเถอะ
พี่ก็ให้เมียพี่ไปเองดิ ตั้งแต่พี่แต่งงานเนี่ยลืมพี่ลืมน้องหมดแล้วนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น เมียพี่อ่ะเขาขับรถไม่เป็น ถ้าพี่ไม่ไปส่งอ่ะ เดี๋ยวเมียพี่ก็จะงอนเอาแกไปเถอะ ไว้วันหลังเนี่ยพี่จะเลี้ยงแกเอง
ทำไมพี่ขี้ขลาดจังอะเดี๋ยวนี้กลัวเมียขนาดนั้นแล้วเหรอ ตามใจเมียจนเคยตัวหมดแล้วนะ
พี่ไม่ได้ตามใจเมีย เขาจากบ้านจากพ่อจากแม่มาตั้งไกล เพื่อมาแต่งงานมีครอบครัวกับพี่ ถ้าพี่ไม่ดีกับเขาหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจเอา
จะน้อยใจแค่ไหนกันเชียว เมียเนี่ยเรามีไว้เพื่อทำงานบ้านไม่ใช่เหรอพี่ ไม่ว่าจะกวาดบ้านถูบ้านล้างจานอ่ะ มันก็หน้าที่เขานี่ พี่อ่ะ ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเอาซะเลย
ใครกันแน่ ที่ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย คนที่พี่แต่งงานด้วยเนี่ย คือคนที่พี่รัก ไม่ใช่คนใช้ แกจะทำยังไงกับเมียแกเนี่ย พี่ไม่รู้หรอกนะ แต่เมียพี่เนี่ย เขาอยู่กับพี่ยามที่พี่ลำบาก พี่เทิดทูนเมีย เป็นเหมือนมเหสีเป็นเหมือนฮงเฮา พี่ก็เป็นฮ่องเต้ แต่ถ้าแกเปรียบเทียบเมียแกเป็นเหมือนคนใช้เนี่ย แกก็เป็นได้แค่ผู้ชายห่วยๆคนหนึ่ง โน่ แกจำเอาไว้เลยนะ สถานะผู้หญิงคนหนึ่งในครอบครัวเนี่ย มันบ่งบอกได้ว่าครอบครัวนั้นจะมีความสุขหรือไม่
นี่พี่ดูหนังจีนมากไปหรือเปล่าเนี่ย มาห้องตรงห้องเต้อะไร ผมอ่ะไม่มีวันจะตามใจเมียแบบพี่หรอก
แล้วแกคิดว่าตอนนี้ครอบครัวแกมีความสุขหรือเปล่า
ผม
โน่ ถ้าผู้ชายอย่างเราเนี่ย รู้จักให้เกียรติเมียของตัวเอง ลูกๆของเราเขาก็จะเคารพแม่ของเขา ถ้ายิ่งเราดีต่อภรรยาเราเท่าไหร่ คนรอบข้างของเราเนี่ย เขาก็อย่ายิ่งดีต่อภรรยาเรามากเท่านั้น ถ้าแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย ก็ยังดูถูกเมียของตัวเอง แล้วใครหน้าไหนล่ะ เขาจะมาให้เกียรติเมียของเรา แกลองไปคิดเอาเองนะ